สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิดตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะคะ วันนี้คิดตี้จัง Channel ก็มีแบบกรวดน้ำอีกแบบหนึ่งที่คนแก่ซึ่งเพิ่งได้บอกมานะคะว่าโบราณเขาใช้ทำอีกแบบหนึ่งของวิธีกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร อันนี้คิดตี้จัง Channel ก็ต้องขอโทษเสียงรบกวนข้างๆด้วยนะคะ เพราะว่าข้างๆบ้านมีการเลื่อยไม้และตัดไม้กันค่ะ เลยให้มีเสียงดังและก็รบกวนเข้ามาทางคลิปนี้ คนแก่ได้บอกมาว่าถ้าหากเราจะกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร ให้เด็ดใบไม้มาหนึ่งใบ แล้วนำมาวางรองไว้ ที่ต้นไม้นี้ มาวางไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ กล่าวบทกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรค่ะ อิทัง สัพพเวรีนังโหตุ สุขิตาโหตุ สัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ข้า แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทัง สัพพสัตตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ ทีนี้เมื่อเรากรวดน้ำใส่ใบไม้นี้แล้ว เราก็เอ่ยชื่อและนามสกุลให้ชัดเจน บอกว่า ขอฝากส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำนี้ ฝากพระแม่ธรณี พระแม่คงคา แม่พระเพลิง แม่พระพาย แม่พระโพสพ ช่วยนำรับนำส่งส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิด ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง มารับส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำนี้ด้วยเถิด สาธุ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตาม และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ช่องคิดตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ต้องขอโทษกับเสียงข้างๆที่รบกวนเข้ามาด้วยนะคะ